สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ Dome Vespa Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะพาไปส่งรถนะครับเวสป้า Sprint 150 นะครับที่อยู่ด้านหลังเรานะครับสีส้มนะครับ EP นี้ครับเป็น EP ที่ 26 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจัดเต็มนะครับ แล้วก็มอบเสื้อให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่แต่งรถนะครับเกิน 10,000 บาทนะครับ แล้วก็เราจะได้เสื้อสวยๆงามๆนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านลูกค้านะครับว่า จะ เป็นรถนะครับแต่งสไตล์ไหนแนวไหนนะครับผมตอนนี้นะครับเราเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ อยู่กับน้องฟิล์มนะครับนี่นะฮะ แล้วก็ กำลังเดินทางไปนะครับ ใช้ระยะทางประมาณ 100 กิโลนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอที่บ้านลูกค้านะครับผม
สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านลูกค้านะครับ ที่เรามาส่งรถนะครับ สปรินต์สีส้มนะครับ ที่เราบอกตอนต้นคลิปนะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ว่าคันนี้ แต่งสุดขนาดไหนนะครับ ใช้งบประมาณก็คือ 30,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ ตอนนี้นะครับที่เราแต่งไปเนี่ยในงานดำนะครับ รอบคันเนี่ยเราเป็นจัดให้นะครับฟรีรอบคันแน่นอนนะครับในนี้ลูกค้าไม่ต้องเสียตังค์นะครับ แต่ที่เรามีแต่งเพิ่มเติมนะครับ ด้านบนเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ก็จะมีในส่วนของกระจกริโซมาตัวนี้ เป็นตัวมินินะครับ ชุด 1,200นะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็จะมีตัวบูทอุดกระจกนะครับ เป็นโลโก้เวสป้าอย่างนี้ 320 บาทนะครับ detail ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโลโก้เวสป้า สปรินนะครับ อันนี้เป็นตัวอะคริลิกนะ งานใหม่นะครับ รอบคันชุดหนึ่งอยู่ 1,200 บาทนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นงานคาร์บอนอย่างนี้นะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็มีลิ้นบังแต่ที่เป็นงานคาร์บอนเหมือนกัน แล้วก็เป็นลายธงชาติอิตาลีนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวตัวนี้นะครับเป็นของเลเวล10นะครับ ชุดหนึ่งตอนนี้ราคาขึ้นแล้วนะครับ 7,500 บาทนะครับ เป็นตัวสี smoke นะครับ ตัว limited ตอนนี้ใกล้หมดแล้วนะครับ หายากนิดนึงนะครับ ลงมารายละเอียดด้านล่างนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็ชุดล่างเนี่ยชุดโช้คนะครับ ก็จะเป็นของ YZS นะครับ G Series ตัวกระบอกดำนะครับ แล้วก็มีบังโช้คเป็นงานคาร์บอนนะครับ แล้วก็ฝาครอบโช้คเป็นงานคาร์บอนเหมือนกัน แล้วก็มีโลโก้สีแดงตัดด้วยนะครับ ตัวนี้ลงตัวเลยนะครับ ใส่น็อตไทเทรอบคันด้วยนะครับ นี่ฮะตามจุดต่างๆนะครับ เป็นน็อตไทเทรอบคันหมดเลยนะครับ ดูด้านในนะครับ ด้านในนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นโลโก้ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ 150 ABS นะครับ มีหูเกี่ยวของไบเกอร์ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานใหม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้พร้อมติดตั้งอยู่ 1,800 บาทนะครับ ตัวนี้จะดีไซน์มาโค้งเว้า กว่าเดิมนะครับความมนความคมจะน้อยลงนะครับ แล้วก็พื้นตรงพื้นวางเท้าตรงนี้นะครับ พักเท้าคนซ้อนหลังตัวนี้เป็นงานซูเปอร์นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ สีดำนะครับ ฝาครอบสายพานนะครับ ตัวนี้เป็นงาน powder coat ที่เราจัดทำให้ฟรีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รอยน็อตไทเทรอบคันนะครับ ด้านหลัง sub tank ก็จะเป็น ของสีดำด้วยนะครับ ของโช้ค YSS นะครับ นี่ มีโลโก้ตัวนี้รอบคัน นี่ไฮไลท์นะครับ ไฟท้าย เป็นของเซเ i โอนี่นะครับ ชุดหนึ่งประมาณ 5,500 นะครับ ไฟท้ายตัวนี้นะเวลาเบรกนะครับ ดูครับ ไฟมันจะวิ่งเงี้ย นี่สวยงามนะครับ ลองเปิดไฟเลี้ยวหน่อย นี่นะฮะ ตัวนี้มันจะต่างกับเลเวล10นะเลเวล10พอเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ย มันก็จะมี ไฟเลี้ยวอยู่ในไฟท้ายด้วย แต่ตัวเนี้ยความพิเศษของเขาก็คือเวลาเราเบรกเนี่ย ไฟมันจะวิ่งกว่านี้ เห็นนะสวยงามนะครับ ฝาครอบท่อก็เป็นงาน powder coat ที่เราจัดทำฟรีให้ แล้วก็ใส่น็อตไทเทไปรอบคันนะครับ ดูด้านหน้า ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้เรามาส่งรถกันถึงบ้านลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราเชิญพี่เจ้าของรถนะครับ พี่ตั้มนะครับ เข้ามาคุยกับเรานะครับ เดี๋ยวเราจะสอบถามว่าทำไมถึง อยากออกรถกับเราที่เวสป้าวัชรพลนะครับ แล้วก็จัดแต่งแบบนี้นะครับ สวัสดีครับพี่ตั้ม สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่นะครับบ้านพี่ตั้มนะครับ แล้วก็อยู่ที่จังหวัดอยุธยาอำเภอท่าเรือนะครับ เดี๋ยวขอสอบถามนิดนึงพี่ ทำไมถึงอยากออกรถที่ร้านนะครับ แล้วก็แต่งด้วย
พอดีว่าผมอยากจะได้เวสป้านะครับ แต่นี้ว่าผมพยายามหาในอินเทอร์เน็ตนะครับว่าเขียนว่าเวสป้าแต่งพร้อมออกรถ
อ่า พี่ ครับ
ก็เลย
มีที่ไหนบ้าง
ขึ้นร้านพี่เลย
อ่า
แล้วก็ลองเข้าไปสอบถามดูคุยกันเป็นกันเองมากครับ
ครับ ครับ
สอบถามอะไรไม่เคยแบบว่า
ไม่กักไม่กักนะครับอยากได้อะไรบอกได้เลย
ไม่กักไม่อะไรเลยครับแล้วก็ ผมโทรบ่อยมากพี่ก็ไม่เคยเบื่อไม่อะไรเลยครับ
นะครับ ยินดีฮะ
ก็เลยคุยกันไปคุยกันมาแล้วรถเยอะมากครับถ้า
ครับ ครับ
อยากจะออกรถนะแนะนำร้านนี้เลยจริงๆครับ
ขอบคุณมากครับ
สุดยอดมากครับ
อีกหนึ่งเสียงนะครับ อีกหนึ่งเสียงของลูกค้านะครับ วันนี้เรามาส่งรถกันที่บ้านเลยอันนี้เป็น EP พิเศษนะ ปกติผมไม่ค่อยได้ออกจากสถานที่เท่าไหร่ ก็จะเป็นรีวิวในร้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่วันนี้ก็ เลิกงามยามดีแล้วกัน นะ <laughs> ครับ เราก็ได้มารีวิวที่บ้านลูกค้าด้วย แล้วก็ขอขอบคุณพี่ตั้มอีกทีนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอ EP หน้านะครับ ว่าเราจะไปส่งรถกันที่ไหน แล้วก็จะแต่งรถ สวยๆงามๆแบบไหนรุ่นไหนเอามาอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมมีเสื้อมาให้ด้วยนะครับ เป็น จัดทำพิเศษขึ้นมานะครับสำหรับลูกค้าที่แต่งรถเกิน 10,000 บาทนี่นะครับสวยๆงามๆให้พี่ตั้มด้วยนะครับ ตัวหนึ่ง คืออันนี้เราเพิ่งทำมาใหม่คิดมาใหม่เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่แต่งรถเกิน 10,000 บาทนี่นะครับ ได้เสื้อแบบนี้ไปเลย นะครับ สวยงามนะครับ น้องโดมจัดให้นะครับเวสป้าวัชรพลนะครับ เดี๋ยวขอมอบให้พี่ตั้มด้วยนะครับ อันนี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube นะครับ Dome Vespa นะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ